โจซิงฉือน่ะเหรอทำงานด้วยก็ว่าแย่แล้ว แต่ให้คบเป็นเพื่อนน่ะไม่เอาด้วยแน่ๆ นี่คือคำพูดของเหล่าคนในวงการบันเทิงฮ่องกงค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่า ชายผู้ที่สร้างเสียงหัวเราะมาให้เราเกือบ 40 ปี ปัจจุบันเขาจะโดดเดี่ยวถึงเพียงนี้ คงเพราะสไตล์การทำงานที่เน้นความสมบูรณ์แบบ กับนิสัยรักความเป็นส่วนตัวแบบสุดโต่ง แต่เพื่อนๆรู้ไหมคะ ยังมีชายคนหนึ่งที่จะฉีกยิ้มทุกครั้งที่เขาพูดถึงโจซิงฉือ นั่นคือเหลียงเฉาเหว่ยค่ะ เรื่องราวของทั้งคู่จะเป็นอย่างไร ไปติดตามกันเลย ย้อนกลับไปในฮ่องกงยุค 80s ค่ะ ภาพเด็กหนุ่มสองคนที่เหมือนหลุดออกมาจากหนังดราม่าฮ่องกง เหลียงเฉาเหว่ยเกิดมาในครอบครัวที่พ่อติดการพนัน และทิ้งไปตั้งแต่เขาอายุ 6 ขวบ แม่ของเขาเป็นซูเปอร์ฮีโร่ตัวจริงที่เลี้ยงเขาและน้องสาวด้วยน้ำพักน้ำแรง ชีวิตวัยรุ่นของเหลียงไม่ง่ายเลยค่ะ ต้องลาออกจากโรงเรียนตอนอายุ 15 เพราะปัญหาทางการเงิน แล้วไปทำงานขายเครื่องใช้ไฟฟ้าและของชำในห้าง อนาคตช่างมืดมนเหลือเกิน จนกระทั่งได้พบกับโจซิงฉือที่อยู่แฟลตในย่านเดียวกัน ชายผู้เกิดมาในครอบครัวแม่เลี้ยงเดี่ยวเช่นกัน ทั้งคู่ต่างมีแม่เป็นซูเปอร์ฮีโร่ ทั้งสองอายุได้ราว 16 ปี โจซิงฉือเดินมาหาเหลียงที่กำลังยืนขายของในห้าง คุยเรื่องหนังของบรูซลีไม่หยุด เหลียงเคยเล่าในบทสัมภาษณ์กับ South China Morning Post 2018 ว่าโจคือคนที่ทำให้ผมรู้ว่าการแสดงมันเจ๋งแค่ไหน เขาคอยพูดว่ามาเล่นหนังกันเถอะมันสนุกนะเว้ย ทั้งคู่เริ่มซ้อมการแสดงด้วยกล้องวิดีโอ 8 มิลลิเมตร ถ่ายกันเองแบบเด็กๆที่มีความฝันยิ่งใหญ่ โจเป็นผู้กำกับ และเหลียงรับบทตัวร้ายที่โดนตีจนตายในตอนจบ เหลียงเล่าในงานแถลงข่าวที่เมืองคานส์ปี 2023 ว่า ตอนโจเอามาตัดต่อให้ดู ผมหัวเราะจนน้ำตาไหล มันเป็นความทรงจำที่สนุกสุดๆเลย แถมตอนนั้นผมไม่อยากเล่นให้เขาเลย เพราะเวลาล้มกระแทกพื้นมันเจ็บหลังมาก